ค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองนะคะอ่ากิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะคำชี้แจงให้นักเรียนสังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้าจากมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ โดยจะมีตัวคำตอบนะคะ ใบนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำมาได้เลยค่ะ และให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะ วัสดุอุปกรณ์กรรไกรและกาวลาเท็กซ์ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะสังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่มีมุมมองแตกต่างกัน ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะโทรทัศน์ เอ๊ะเด็กๆคิดว่ามุมมองต่อไปของโทรทัศน์เนี่ยน่าจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นอันนี้หรือเปล่าคะ เอ๊ะคุณครูพี่โฟกัสคิดว่ามุมข้างๆของโทรทัศน์ไม่น่าจะใช่อันนี้นะอ่ะอันนี้ค่ะ เด็กๆก็ตัดเลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะเด็กๆอ่า เมื่อเด็กๆนะคะ ตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทากาวลงไปได้เลยค่ะ อ่า และเด็กๆก็ทากาวได้เลยค่ะ ในช่องแรกอ่ะช่องที่สองนี้เป็นมุมข้างของโทรทัศน์นะคะ แล้วก็ติดค่ะ เด็กๆคิดว่าช่องที่สามเป็นมุมอะไรคะ อ่ะเป็นมุมด้านหลังของโทรทัศน์อันไหนเอ่ยอ่ะอันนี้เด็กๆก็ตัดแล้วมาติดได้เลยค่ะ อ่าตอนนี้ของคุณครูพี่โฟกัสเสร็จแล้วค่ะเด็กๆสะอาด เรียง เรียงเครื่องใช้ไฟฟ้ามุมมองที่ต่างกันนะคะ โทรทัศน์อ่านี้มุมข้างของโทรทัศน์ ด้านหลังของโทรทัศน์ ตู้เย็น อันนี้เรามองจากมุมข้างของตู้เย็น และด้านหลังของตู้เย็น และอันนี้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ เรามองจากมุมข้างและมุมหลังนะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆอ่าเด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ